สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ อันนี้ผมได้ทำการวัดระดับนะครับ ผมขึงเชือกที่เสาบ้านนะครับ ที่ สองเมตรสิบเซน เพื่อจำลองว่าการเข้าห้างสรรพสินค้าหรืออาคารกฎหมายอาคารคือ สองเมตรสิบเซนนะครับ ผมขึงเชือกเลย ที่ความสูง สองเมตรสิบเซนนะครับ เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่า รถบ้านน้อยบนรถของเรา มันจะ มันจะเข้าได้ไหม สองเมตรสิบเซนเนี่ยนะครับ ผมทำการขึงเชือกเลยนะครับ ในภาพนี้ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งของผมจะเป็นสี่ประตู มีแหลกหลังคา อันนี้เป็นยาง สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก ช่วงล่างเดิม ก็ปรากฏว่าสำหรับคันนี้เข้าได้สบาย ยังมี ยังเหลืออีกประมาณ สิบห้า เซนนะ ยังเหลือเหลืออีก สิบห้า เซนนะครับ ยังเหลือเหลืออีกประมาณ สิบห้า เซนไม่ต่ำกว่า สิบ เซนนะ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับ อ่า อันนี้สำหรับรถเดิมๆใส่หลังคาเสมอหัวเก๋งเนาะ แล้วมีตัวแหลกหลังคาก็คือใส่ได้เลยนะครับ ทีนี้ส่วนตัวบ้านน้อยบนรถของเราอ่ะ มันเหลืออยู่อีกแค่ สองเซนเองครับผม มันเหลืออีกแค่สองเซน ซึ่งสองเซนติเมตรนี้ก็ผมว่ามันหวุดหวิดนะ อันนี้ยังไม่ได้วัดมาถึงท้ายรถ อ่า เพราะว่าคิดว่าไอ้ตัวที่เราวัดเนี่ยมันคือจุดสูงสุดแล้ว เพราะว่ามันจะมีไอ้ตัวหน้าต่างที่จะนูนขึ้นมาตัวนี้นะครับ สองเมตรสิบเซนเนี่ยนะครับ มันจะเหลืออยู่อีกแค่หนึ่งหรือสองเซนติเมตรแค่นั้นนะครับ ซึ่งถ้าดูตามภาพหรือความรู้สึกของผมก็คือ ถ้ากฎหมายอาคารสองเมตรสิบไม่ควรเอาเข้านะครับ ถ้ามีสายไฟหรืออะไรโผล่ลงมานิดหน่อยนี่คือเกี่ยวแน่นอนนะครับผม ไม่พ้นแน่นอนนะครับ อ่า นี่คือ สองเมตรสิบเซนนะ เหลือแค่อีกสองเซนแค่นั้นนะครับ จะเข้าไม่ได้ มันชิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ถ้า เขียนป้ายว่าสองเมตรยี่สิบโอเค เข้าได้นะครับ ถ้าเขียนเขียนว่าสองเมตรสิบนี่ ผมว่าเราควรถอย เราควรถอย เพราะว่ามันจะชิดเกินไปนะครับ อืมเพราะว่ามันจะชิดเกินไปแต่ว่าสำหรับรถ สี่ประตูหลังคาแคลิบอยที่มีแหลกนี้ ก็ยังมี ความสูงเหลืออยู่อีกตั้งสิบถึงสิบห้าเซนนะ อ่าเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะ ต้องได้ทำก็คือ ถ้าเราอยากให้บ้านน้อยบนรถเรามันต่ำลงนะ ก็คงจะ ต้องได้เปลี่ยนยางเอายางเดิมใส่นะ ถ้าเอายางเดิมใส่ ถ้าเอายางเดิมใส่ยางที่ใส่อยู่ตอนนี้สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหก ก็คือยางขนาดสามสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ถ้ายางเดิมมันจะประมาณยี่สิบเก้า อ่ามันก็จะลดลงไปอีกสัก ห้า ห้าเซนติเมตรห้าหกห้าเซนติเมตรกว่าๆนะครับก็จะ ก็จะดีขึ้นนะผมคิดว่านะ ก็จะดีขึ้น อันนี้เป็นการวัดที่สองเมตรสิบเซนเลยนะครับ ชิวเฉียดเลยครับ ห่างกันแค่หนึ่งถึงสองเซนติเมตรแค่นั้นนะครับ ความสูงนี่มัน ชิวเฉียดเลย ถ้าเป็นอย่างนี้สองเมตรสิบผมก็ไม่กล้าเข้า มันพอดีเกินไปนะครับ แต่ถ้าสองเมตรยี่สิบโอเค เข้าได้ อ่าถ้าถ้าเขียนว่าสองเมตรยี่สิบนะเข้าเลย เข้าได้ยังมีระยะห่างเหลืออีกสัก สิบสองเซนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สิบสองเซนก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นสองเมตรสิบไม่ได้ มันมันเหลือ อีกแค่หนึ่งถึงสองเซนน่ะถ้ารถกระโดดมานี่คือเรียบร้อย ติดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอารถเข้าห้างนี่ต้อง ถ้าไม่ไปโหลดลงมานะก็ต้องไป เปลี่ยนยางนะครับก็ต้องไปเปลี่ยนยางอาจจะใช้ยางเดิม สองศูนย์ห้า แปดสิบ อาร์ สิบหก นะครับหรือไม่งั้นก็ใช้ยาง ยี่สิบเก้านิ้วนะครับยี่สิบเก้านิ้ว ประมาณนั้นแหละยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านิ้วนะครับ มันจะสมส่วนรถไหม ก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะ ก็ได้อย่างเสียอย่าง นะครับหรือ อันนี้ถ้าจะต้อง ไปหาช่าง มันจะเอาออกส่วนไหนได้อีกนู่นแล้วก็ต้องไปหาพี่ธาดา เพื่อที่จะปรึกษาว่า เอ๊ะ ทำยังไง ตัวนี้จะเอาลงมาได้ อีกสักหน่อย จะเป็นไปได้ไหมอืมจะเอาลงมาอีกสักหน่อย แต่เท่าที่ดูโครงสร้างตัวหลังคาพับนะครับ ผนังมันเป็นของเรามันหนานะ มันเป็นกรอบอลูมิเนียมอ่ะ มันก็จะมีความหนาประมาณสักสองเซน สองเซนสองตัวพับลงมา ก็หกเซนแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ของเขามันจะบางกว่านี้ มันจะสักเซนหนึ่งก็ลดลงมาได้อีกสัก สี่ห้าเซนอยู่นะครับแต่ก็ต้องใช้งบประมาณทำเนาะ อ่าอันนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ได้ได้ข้อสรุป ง่ายๆนะครับว่าถ้า ถ้าเห็นป้ายสองเมตรสิบนี่ ไม่เข้านะครับไม่เข้า ชิดเกินไป ชิดเกินไปนะครับ ถ้าสองเมตรสิบนี่ชิดเกินไป เสี่ยงเกินไป ต้องสองเมตรยี่สิบนะครับ อ่าถ้าเห็นป้ายสองเมตรยี่สิบนี่จะเข้าได้เลยนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้น ครับแต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดนี่ไม่ได้ไปโทษผู้ผลิตนะครับเพราะว่าผมเองไม่ได้ ไม่ได้กำหนด ไม่ได้กำหนดให้เขานะครับ ไม่ได้กำหนดว่ารถจากพื้นต้องสูงเท่าไหร่นะครับ อ่าคือคือผมมีความเข้าใจว่า แค่มันพับลงมาได้นี่มันก็ โอเคแล้วนะ <laughs> ที่มันพับลงมาได้ก็โอเคแล้ว นะครับแต่ว่าอันนี้คือมันมีส่วนที่ อ่า มันส่วนที่มันเป็นตัว ตัวห้องนอนนี่แหละนะครับ มันมีขนาดของมันอยู่ เนาะ เท่าที่ผมดูนี่นะขนาดของห้องนอนนี่ เป็นคืบเลยนะ ส่วนนี้นะ ส่วนที่เป็นห้องนอน เดี๋ยวผมวัดให้ดู วัดให้เห็นตัวเลขเลย นะครับว่าส่วนที่เป็นห้องนอนที่มันยื่นขึ้นไป ตัวห้องนอนเนี่ยมันประมาณกี่เซนนะครับ ตัวห้องนอนเนี่ยประมาณ เกือบเกือบสามสิบเซนนะอืม ตัวห้องนอนนะนะ ที่มันพับอยู่เนี่ย คือตัวตู้หลังคาเนี่ย มันก็เลยหัวเก๋งไปนิดนึงแล้วเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีเทอเรส ที่ยื่นออกมาด้านหน้านะครับตัวตู้นะ มันก็เลยหัวเก๋งมา อ่ามันเลยหัวเก๋งขึ้นมา ประมาณ สิบเซนนะ อ่ามันเลยหัวเก๋งขึ้นมาสิบเซน แล้วหลังจากนั้นมันก็มีตู้ ที่เป็นห้องนอนอีก อ่าประมาณ สามสิบเซนนะ อ่าเพราะฉะนั้นมันเลยมีความสูงนะครับ อีกอย่างรถเราก็เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ มันมีความสูงมาตั้งแต่ซื้อแล้วนะครับ อ่านี่คือ อ่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าเราจะให้มันเตี้ยลงนี่จะทำยังไง อ่าก็หนึ่งเลยก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนยางสอง จะต้องไปถอดแหนบออกไหม สามหรืออาจจะต้อง ทำยังไงกับ ข้างบน อ่าต้องไปปรึกษาพี่ธาดาว่าจะทำยังไงให้มันสามารถ เอาลงมาต่ำกว่านี้ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดนะครับ แต่ว่าถ้าทั้งหลายทั้งมวลนี่เขาทำได้หมดแหละครับเขาทำได้หมดนะครับ ขอแค่ว่าเราจะยอมจ่ายไหมเนาะ <laughs> ยอมจ่ายไหม ถ้ายอมเสียเงินก็ทำได้หมดแหละครับ ทีนี้ถ้าในลักษณะนี้เราทราบลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็คือแน่ๆล่ะ ถ้าไม่อยาก เสียเงินทำอะไรเลยเอาแบบเดิมๆนี่แหละ ก็ถ้าเห็นสองเมตรสิบก็ไม่เข้านะครับ ถ้าเห็นสองเมตรสิบก็ไม่เข้า ข้อแรกเลย ข้อสองถ้าเห็นสองเมตรยี่สิบขึ้นไปเข้าได้เลย อ่าสองเมตรยี่สิบขึ้นไปเข้าได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น ลอดใต้สะพานส่วนใหญ่ผมจะเห็นสองเมตรสามสิบ อ่าสบายสบายลอดได้สองเมตรยี่สิบ สองเมตรยี่สิบสองเมตรสามสิบนี่เห็นอยู่นะครับประมาณนี้ โอเคอันนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรนะ สองก็คือ อ่าไม่ทำอะไรนะก็คือไปจอดตามลานจอดรถนี่แหละที่ตามห้างตาม อะไรก็ตามเขาจะมีลานโหลดของเขาอยู่นะครับก็แค่ถามยามว่า ลานโหลดอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าลานโหลดจะ จอดได้สูงนะครับหรือถ้าบางห้าง เป็นสองเมตรยี่สิบนะเราเข้าได้เลย ขี่ขึ้นได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ประมาณนี้มันมีอยู่นะ ลานที่สองเมตรยี่สิบ ก็มีนะครับไม่ใช่จะสองเมตรสิบ ตลอดนะครับสองเมตรยี่สิบก็มีนะครับอ่า อันนี้คือในกรณีที่เราไม่อยากเสียเงินอะไรเลยนะครับก็คือหนึ่ง สองเมตรยี่สิบถึงเข้า สอง ถ้าเข้าลานจอดลานโหลดตามห้างก็ก็ต้องไปจอดลานโหลดนะครับ ลานโหลดของอะไรพวกนี้ที่เขาจอดรถตู้รถอะไรข้อสาม ถ้าเราอยากลดลงมา อีกโดยที่ไม่ใช้งบเยอะใช้งบน้อยก็คือ เรามียางเดิมอยู่แล้วยางเดิมของเรา อ่าเราเก็บไว้นะยางเดิมกับแม็กนะครับ ตัวนั้นก็จะต่ำลงมาได้สัก สี่ห้า เซนนะครับ สี่ห้า เซนก็ไม่เยอะ ถ้า สี่ห้า เซนก็คือก็คือไม่เยอะแต่การใช้ยางเดิมก็ยังยังมีเหตุผลอยู่ว่าอ๋อ ตัวนี้คือยางเดิมอ่าก็ยัง ยังโอเคอยู่แต่ใช้เล็กกว่ายางเดิมนี่ผมว่าไม่ได้แล้ว <laughs> ต่ำสุดก็คือยางเดิมนั่นแหละคือจะเล็กที่สุดแล้ว สำหรับที่ใส่นะครับถ้ายางเดิม อ่าถ้ายี่สิบเก้านิ้วก็ลดลงมาสองนิ้ว ก็ประมาณถ้าโชคดีก็อาจจะได้ถึง หกนิ้ว อ่าหกเซนนะครับผมประมาณห้าเซนนี่แหละผมว่า น่าจะประมาณนั้นนะครับอันนี้ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้พูดถึงจากประสบการณ์ที่เราใช้ตู้ตัวนี้มาสองปีนะครับสองปีที่ติดตั้งตู้ตัวนี้มา ที่มีความสูง สองเมตร แปดเซนนะครับผม เราเจอห้างสรรพสินค้า บางห้างก็ สองเมตรสิบนะครับ บางห้างก็สองเมตรยี่สิบนะครับ อ่านี่ที่เราเจออย่างอาคารจอดรถ เมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาล ก็ถ้าลานโหลดโอเคจอดได้ไม่จำกัด อ่าแต่ถ้าเป็นขึ้นไป ลานจอดรถเขาจะสองเมตรสิบเขาจะเขียนป้ายบอกไว้เลยนะครับ อ่าถ้าเป็นอาคารจอดรถตามกฎหมายอาคารสองเมตรสิบ ทีนี้เวลาเราเดินทางไกลเราจะเห็น ลอดใต้สะพาน เวลาเรากลับรถนะมันจะมีลอดใต้สะพาน ส่วนใหญ่จะสองเมตรสามสิบ สองเมตรสามสิบ เนี่ยผมเห็นบ่อยๆสองเมตรยี่สิบสองเมตรสามสิบอ่า อันนี้คือที่ผมเห็นบ่อยๆนะถ้าลอดใต้สะพานเนี่ย สองเมตรสิบจะจะน้อยอยู่แต่ว่า ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยครับไม่ไม่เคยพลาดไม่เคยแบบว่าเข้าไปแล้วไปติดอ่าส่วนใหญ่ ถ้าตรงไหนมันความสูงมัน เขากำหนดเนี่ยสองเมตร อ่าสิบสองเมตรยี่สิบสองเมตรสามสิบหรือสองเมตรห้าสิบก็แล้วแต่ เขาจะมีป้ายบอกนะครับ เพราะว่าเราเราเองอ่ะเราใช้บ้านน้อยบนรถเนี่ยเราก็จะมีความ อ่า พึงระวังอยู่แล้วเราจะมีความพึงระวังอยู่แล้วว่า ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างนี้พี่ ธาดาเองก็บอกอยู่ว่าเอ่อเขาเองเขาเขาก็ไม่เข้า ในที่จอดนะหมายถึงว่าถ้าเป็นห้างเป็นอะไรเขาก็จอดในจุดที่ มันโล่งๆมันสูงนะ ก็ไม่ไม่เอาเข้าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ได้เป็นปัญหานะครับเพียงแค่ว่า วิธีการใช้งานเนาะวิธีการใช้งานหรือ สิ่งที่เราสัมผัสนะครับ เข้าพื้นที่ตามลานแคมปิ้งไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหา ความสูงเท่านี้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ เดินทางไกลผมว่าไม่มีปัญหาเวลาลอดใต้สะพาน ป้ายจะชัดเจนสองเมตรยี่สิบ สองเมตรสามสิบ อ่าอย่างเงี้ยเราเข้าได้สองเมตรยี่สิบขึ้นไปเนี่ยเราเข้าไปเลย นะครับแต่ว่านี่แหละ จะมีตามกฎหมายควบคุมอาคาร เนี่ยอย่างที่เราเห็น อ่ามันจะสองเมตรสิบนะครับอันนี้ถ้าสองเมตรสิบเราไม่เข้าเราไปจอดลานโหลด ไม่งั้นก็จอดข้างนอกนะครับน่าจะสบายใจมากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าในอนาคตเนาะ ถ้าเราแบบอยากสบายใจจริงๆนะครับ ก็ต้องไปหาวิธีการให้ลดลงมาให้ได้อีกสักสิบเซน จะสบายใจกว่านี้นะครับสิบเซนนะ ลดลงมาได้อีกสักสิบเซนจะทำยังไง ตอนนี้มัน ให้มันได้สัก สองเมตรอ่ะ มันก็จะลดลงมาอีกสักแปดเซนนะ <laughs> จะทำยังไง ลดลดลงมาได้ไหมอีกสักแปดเซนนะ ถ้าแปดเซนเนี่ยมัน สองนิ้วครึ่งเลยนะ อืม สามนิ้วเลยประมาณสามนิ้ว ยางก็ต้องประมาณยางยี่สิบแปดโอ้โหมันก็ยางเล็กเกินเนาะ ยางเล็กนี่แหละ ก็ต้องไปใส่ยางเดิมถ้าใส่ยางเดิมอย่างที่ว่าไป ก็อาจจะลดลงมาได้สักห้านะครับ ลดลงมาได้อีกสักห้าเซน นะครับถ้าจะลดอีกสักสามเซน อ่า ถ้าไม่ถอดแหนบออกนะมันจะผิดกฎหมายไหมล่ะ ผมว่ามันจะอาจจะผิดอยู่แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับโครงสร้างเนาะ ถ้าเราใช้ยางเดิมก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วครับ อ่าลดลงมาช่วยได้ระดับหนึ่งแล้ว ถ้าเป็นยางเดิมนะก็จะลดลงมาได้เยอะอยู่ นะครับข้อแรกถ้าเป็นยางเดิมก็ ลดลงมา แบบ เว่อร์ๆเลยก็สักห้าเซน นะครับห้าเซนนี้ก็ เหลืออีกสามเซนก็ จะยังไง เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ หาวิธีการเพื่อให้ลด ตัวนี้ลงมาก็จะสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับมีครั้งหนึ่งเราไปแคมปิ้งกันที่บ้านสวนนะครับซึ่งซึ่งเขาไม่ได้ทำ ของคนรู้จักกันนี่แหละเขาไม่ได้ทำเป็นลานกางเต็นท์อะไรนะ แล้วเขาก็ใช้รถเก๋งนะครับ คือถ้าใช้รถเก๋งส่วนตัวเขาน่ะใช้รถเก๋ง หมายความว่า ทางเข้าหรืออะไรมันก็ไม่สูง นะครับมันมีครั้งหนึ่ง ถามว่ามันติดไหม มันไม่ติดมันก็มีมีใบไม้มาบ้างครับผมมีมีใบไม้มาบ้าง อ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าในระดับความสูงของเราที่สองเมตร สิบเนี่ยสองเมตรแปดเซนเนี่ยสำหรับบ้านน้อยบนรถของเราก็ ก็เข้าได้ในทุกพื้นพื้นที่นะครับผม ในลานแคมปิ้งที่เราไปมา หรือเป็นบ้านสวนนะครับของท่านที่รู้จักหรือของเราเอง ก็เข้าได้นะครับก็มีความ คล่องตัวอยู่ผมว่าประมาณนี้นะ ความสูงประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้มากจนเกินไปนะครับ จริงๆสำหรับตู้นอนของพี่ธาดาที่ทำมารุ่นใหม่ๆนะครับเขาจะ เขาจะเป็นผนังที่บางกว่านี้นะ อ่ามันจะเป็นผนังที่บางกว่านี้ อย่างตอนนี้ ผนังของเรามันอาจจะประมาณสักสองเซนนะครับ มันจะคล้ายๆกับว่าเป็นอลูมิเนียมกรอบอลูมิเนียมเหมือนบ้านๆเรานี่แหละนะอย่างของที่เราใช้อยู่ตอนนี้ แต่ว่าทุกวันนี้ของพี่ธาดาเขามีแบบใหม่ ผมว่ามันอาจจะสักเซนหนึ่ง อ่าอาจจะสักเซนหนึ่งนะครับมันก็จะลด ลดขนาดลงมาได้ มันจะพับลงมาได้สั้นกว่าเดิมอีกนะครับ มันลดลงมาได้กว่าเดิมอีกอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็คือจบๆไปเลยเข้า เข้าห้างเข้าอะไรก็สามารถที่จะลดลงมาได้นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ที่จะทำนะ คือในโครงสร้างที่เป็นสแตนเลส จะทำให้มันเก็บน้ำได้ด้วยเลย เติมน้ำเข้าไปในนั้นเลยในโครง โครงสแตนเลสนะโอ้ไอเดียสุดยอดมาก ไอเดียดีมากๆเลยนะครับเก็บน้ำได้ เพียงพอต่อการใช้งานเลยแหละสำหรับ สองคืนสามคืนเนี่ยผมว่าโอเคเลย โดยเฉพาะ ถ้าเราไม่ได้อาบน้ำอะไรจริงจังนะใช้ได้เลย นะครับสองสามสามสี่คืนนี่ได้เลย นะครับถ้าอาบน้ำอาบท่าด้วยอาจจะได้สัก วันสองวันนะครับอันนี้ก็น่าจะโอเค นะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับก็ ข้อสรุปนะครับ สำหรับประเด็น เรื่องความสูงนะครับเราก็จะเข้าห้างได้ก็คือ สองเมตรสิบนี่เราไม่เข้านะครับเพราะว่ามันพอดีเกินไปของเรามันสองเมตรแปดเซนถ้าเราเห็น สองเมตรยี่สิบผมถึงจะเข้านะครับ ทุกที่แหละ ไม่ว่าจะเป็นลอดอุโมงค์เข้าห้างหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเห็นสองเมตรยี่สิบ ถึงเข้านะครับ ถ้าเห็นสองเมตรสิบไม่เข้า มันพอดีเกินไปนะครับ จากที่เราวัด มาดูนะครับผม โอเคสำหรับบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ ใช้งานมาได้สองปีแล้ว เราซื้อมาจากธาดาบ้านบนรถนะครับ ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตู้มือสองรีโนเวท จด ทะเบียนเป็นตู้บรรทุกนะครับผม น้ำหนักประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ครบสองปีแล้วพอดีนะครับ ที่เราไปแคมป์มา ปีแรกได้ห้าสิบคืน ปีที่สองได้สามสิบคืน รวมแล้วได้ แปดสิบคืนตามที่เรากำหนดนะครับ ปีที่สาม ปีต่อไปนะครับนี่ ถ้าหลังจากที่ทีมงานเรารักษาตัวหายแล้ว นะครับ เราก็จะออกแคมป์ก็ถือว่าเป็น ปีที่สามนะครับ ก็กำหนดไว้ที่ ตามที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะเขาบอกว่าเดือนละสองครั้ง เพราะฉะนั้นปีที่สามเนี่ยจะต้องทำให้ได้มีเป้าหมายไว้อยู่ที่ ยี่สิบสี่คืนนะครับผม ยี่สิบสี่คืนนี้มันจะเท่าที่ผมดูสถิติย้อนหลังนะ เดือนกุมภากับมีนาเนี่ยเราจะไม่ได้ไปแคมป์ นะครับ มีนารู้สึกว่ามีนาเนี่ยไม่ได้ไป เพราะว่าอากาศอาจจะร้อน นะครับ ก็อาจจะของดเดือนมีนานะครับ ไม่ได้ใช้ สำหรับนอนเนาะเดือนมีนา เท่าที่ดูสถิติสองปี ย้อนหลังมานี้นะครับ แล้วก็เดือนกุมภาก็ไม่ได้แคมป์อาจจะเนื่องจากว่า รู้สึกว่า ผมเองจะมี งานสัมมนา ที่เราจะต้องเดินทางไกลอยู่แล้วนะครับ ศึกษาดูงานอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ก็ถือว่ามันเป็นการ work life balance อยู่แล้วนะครับ ก็ไป ไปอย่างนั้นก็ถือว่า อ่าไปหลายวันอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะสามสี่วันสี่ห้าวันอะไรเงี้ย ก็ นอกสถานที่ก็ไม่ไม่ไม่ได้แคมป์ นะครับ อาจจะนอนโรงแรมหรืออะไรไปก็เป็นช่วงกุมภา มีนาเท่าที่ดูไม่ได้แคมป์ เราจะได้ใช้แคมป์ก็คือเมษา เมษานี่มันวันสงกรานต์เราจะกลับบ้าน ต่างจังหวัดเรานะครับอ่ามันจะเป็นอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งาน เท่าที่เรากลับบ้านต่างจังหวัดนะประมาณ สองหรือสามครั้งก็ประมาณ หกห้า ห้าถึง ไม่ถึงสิบคืนหรอก อ่ะประมาณห้าหกคืน ในปีหนึ่งนะครับที่เราไปนะก็จะประมาณนี้นอกนั้นก็จะเป็นการแคมป์ตามลานกางเต็นท์ต่างๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ